สอนร้องสไตล์ Minnie (G)I-DLE ในเพลง Traffic Light เวอร์ชันภาษาไทยนะ
เมื่อมองไฟสีเขียวแดงแค่เสี้ยวนาทีในเวลาเพียงเท่านั้น เมื่อมีแสงแสงที่เลือนส่องจากไฟที่ตรงนั้นเหมือนจะ
โอเค หลังจากที่ฟังนะครับจะสังเกตว่าน้องมินนี่จะใช้เสียงที่อยู่ในโหมดประมาณโหมดการพูด จนถึงโหมดกระซิบกระซิบนะ เพราะฉะนั้นจะมีเสียงแบบว่าสบายๆนะครับ ฟังเหมือนเสียงพูด มีความ soft มีเสียงลมแทรกมาตามฟัน ในบางครั้งนะ ให้อารมณ์แบบน่ารักน่ารักนะ ถ้าที่ดูนะครับแบบฝึกหัดที่เหมาะสมน่าจะเป็นตัว T นะ เสียงเชเชเชบวกกับสระอู อู อู เช อู เป็น two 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 ขอปากจูนิดนึง two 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 และขอลมออกมาตามฟันด้วยนะ two two ไม่เอาแบบนี้นะครับ แบบว่า two two นี่ไม่เอาเนอะขอเป็น two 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 จากนั้นนะครับ เราเอาไปใส่ในเพลงเดี๋ยวผมเปิดคอร์ดกันนะอ่ะลองมาใส่ในเพลงก่อน two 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 สังเกตไหมว่าทุกครั้งจะใช้เสียง เพื่อกำหนดให้คำมันไม่ยาน เพราะฉะนั้นทุกคนฟังดีๆว่าเราสามารถทำออกมาได้หรือเปล่า เพราะว่าคำมันค่อนข้างเร็วใช่ไหมแค่เสี้ยวนาทีในเวลาเพียงเท่านั้น two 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 นะครับ ฟังใหม่นะ two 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 แต่ว่าแต่ละคนสามารถเพิ่มเติมได้นะ สามารถเพิ่มลมอีกก็ได้เป็น two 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 จะลมเยอะก็ได้ บางคนรู้สึก เอ๊ะลมอาจจะเยอะไป อาจจะอยากแข็งแรงขึ้นก็เอาลมออก แต่ถ้าอยากได้เหมือนมินนี่นะ ก็เพิ่มลมแค่เล็กน้อยก็พอครับ หลังจากที่เราทำ two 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 ได้แล้วนะครับ เราก็เอาเนื้อเพลงเข้าไปแทนที่ แต่ว่าเมื่อเราเนื้อเพลงไปแทนที่แล้วเนี่ย ต้องร้องให้ยังมีความรู้สึกของ อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปร้องว่าเมื่อมองไฟสีเขียวแดง มันก็จะฟังดูเป็นไงครับ ฟังดูแข็งแรงเกินไป เพราะฉะนั้น เมื่อมองไฟสีเขียวแดงแค่เสี้ยวนาทีในเวลาเพียงเท่านั้น สังเกตว่าจะลมออกมาค่อนข้างเยอะ แต่พอลมออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น balance ลมกันดีๆนะ อย่าให้ลมเยอะหรือน้อยจนเกินไป เมื่อมีแสงแสงที่เลือนส่อง จากไฟที่ตรงนั้น เราไปฝึกกันดูนะครับว่าจะคล้ายสไตล์ของ Minnie (G)I-DLE หรือเปล่า และสำหรับใครนะครับที่มีเพลงแนะนำอยากให้ครูฟิล์มมาแกะสไตล์การร้องก็สามารถที่จะ comment ไว้ได้เลยนะครับ และถ้าใครนะครับที่อยากเรียนร้องเพลงอย่างถูกวิธีนะครับก็ติดต่อร้องเพลง ดอทคอม มาได้เลย ลิงก์อยู่ที่หน้า bio เลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ